เลขาเจ้าคณะจังหวัดมหาวิทยาลัย เรียนจบ มาแล้ว เอาทนายบ่ได้ทำนองก็ดี ไปต่อก็มียาก ว่าสิไปเมืองนอกเพิ่นบ่ให้ไป ที่เราย่างอยู่ว่าพอแค้นที่สมัยแบบนี้ บ่มันฮอดแล้วเข้าเป็นบ่าวอยู่ เรื่องสาว แค่แค่ ผู้สาวลงกอง
บิดา และมารดา บุญคุณนั้น นา ดังแผ่นฟ้า แผ่นดิน พระปฐม บรมคุณมุนิน ทั่วทั้งแดนดิน ยอมยกย่อง บูชา เกิดมา แก้วตายา ใจ
ทำไมไปยืนบังครับ
แม้นมีผู้ ใด คอยป้อนข้าว
ยืนบังโพดเนาะ
ป้อนปลา ยามเจ็บไข้ผู้ใดนอเยียวยา สอนวิชาให้อยู่รอดปลอดภัย เติบใหญ่เป็นผู้เป็น คน มีความสุขล้นมียศศักดิ์ ดินา พ่อแม่คอยอนุโมทนา คอยเมตตาให้ ลูกหลายามจน ก่อนตาย มาลายชีวิต ปันไทย ทรัพย์สินบรรดาลูกทุกคน นี่ละนะ บุพการีชน ในสากลหาได้เท่า กล่าวมี โอ้ ย ละ ละสังเลย สังขารควรมันคอย คอยลงมา มือละน้อย คอยลงมา มือละน้อยจักมันเท่า ว่า แต่คือจักมันเท่า
มันเป็นเฮาอยู่บ่ หมอลำกับหมอแคน นักเรียน
ว่าแต่คือ
หมอแคน
โอ้ย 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 แล้วขอนมัสการกับก้มองค์เอกพระรัตนตรัยไหว้พระธรรมนำไม้ฝ่ายพระสงฆ์กนำพร้อมกราบนมัสการอัญชุลีน้อมประท่านทรงองค์เป็นใหญ่ ลูกหลานนกน้อยไหวชี้ไหลไหวอยู่เย็น ไหลเป็นทางบ่มีเว้นน้ำตาเอ้ย ไหลยาว ยาว ถึงเมื่อข้าวคุณแม่ไพศรีเอื้อท่านได้จากแล้ว พระคุณแก้วบ่เต่าคืนญาติพี่น้องพากันแตกบึ้นบึ้นร่วมใจทรงนอสาการเอาบุญศีลกินทานที่ก่อเคยเอามาตุน สิบบันไก่เศร้าบันไก่เพิ่นเอาใจมาห่มมาส่งเด้อได้ยินบ่ แม่ไพศรีเอ๋ยขั้นแม่นรับรู้แล้วอย่ามีใดห่วงอันใด บุญกุศลที่สร้างไว้ให้นำสู่เมืองสวรรค์เด้อแม่เด้อทั้งบุญศีลกินทานญาติอุทิศให้นำพร้อมเทวดาให้เจ้ามาย่อน้อมดวงวิญญาณได้ขึ้นสู่ อย่าได้ขัดข้องเกี่ยวให้เรายังบ่อยู่ถึง ให้เจ้าซองนำทางคือจังแสงอีเกิงซอยไข่ปองย้ำบ่เห็น เห็นอันใดให้นำแยง นำแยงผู้ที่ยังให้ไหลเอิน ศาสนามีคำแม่นเจ้าได้ฟื้นสายแน่นจอนนำคืนได้มาพอกันอีกเทื่อ ละขอกุศลหนุนเอาเอื้อ ให้สมแห่งดังมโน โอ้ พระแม่ ธรณีผู้เป็นใหญ่ ท่านรับกายผู้วายชน ไปสู่ พื้น ธรณีร่างนี้ ขอแม่จงรับคืน ส่งจิตฟื้นคืนสู่แดนสวรรค์ เถิด จากลาแล้วชาตินี้ ไม่มีกลับ จากลาลับญาติมิตรสนิทเอ่ย กายจากแล้วเพียงความดี ที่ให้เชย โอ้ อกเอ๋ยสุดอาวรณ์ขอไล่ ตีลา ละขอพวงเทวดาจงได้มาสู้ช่วยดวงวิญญาณได้ขึ้นสู่ได้สถิตอยู่ดัง ว่าเราห้องสู่สวรรค์ขอวิญญาณแม่นั้นจงมีแต่ความสุขอย่าสมีความถูกข์โพยภัยอย่ามาไกล ละบอนคุณแม่ไพศรีเกือท่านไปสถิตนั้นละอย่ามีเจ็บอย่ามีไข้ อย่ามีใดเจ้า ละไปบ่เขาบ่ได้หาไปบนป่า บ่ได้ซื้อ โอ้ยคืน แม่ มวนยินไปเล่าสั้น เทพสถานวิมานทองเอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
ดินจะกลบลบกายวายสังขาร ไฟจะผ่านเผาซากให้สาบสูญ แต่ความดีที่ทำคอยค้ำจุน จะเทิดทูนแทนซากที่จากไป เมื่อสักครู่นี้เป็นการไว้อะไร ประเภทอีสานหมอลำนะครับเมื่อก่อนเราได้ยินเฉพาะคุณแม่สวีวันนั้นเนิน และปอสลาดน้อยส่งเสริมมาเจอขึ้นลูกใหม่ไล่ขึ้นลูกเก่าใช้ได้นะครับ ครับลำดับต่อไปเป็นการทอดผ้าไตรสุดท้ายซึ่งประธานทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายฆราวาสและฝ่ายพระคุณเจ้าจะทำหน้าที่ก่อนจะวางดอกไม้จันทร์ วันนี้ทางเจ้าภาพนั้น ได้รับเกียรติสูงยิ่งจากท่านผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาร่วมงานเป็นตัวแทนจากมา มาจากจังหวัดอำนาจเจริญของเรานะครับ มาจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญท่านเป็นรอง เพราะว่าท่านนายกมาไม่ได้ วันนี้เราได้รับเกียรติสูงยิ่งจากนาย สิทธิกรวันทนียกุล รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญของเราวันนี้ท่านนายกไม่ได้มาท่านมาแทนขอเรียนเชิญนายสิทธิกรครับ ได้ทอดผ้าไตรสุดท้ายขอกราบนิมนต์หลวงพ่อ ขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูกิติโกศล ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ เจ้าวาดวัดพระศรีเจริญ พิจารณาชักผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ พอหลวงพ่อ ชักผ้าบังสุกุลแล้วก็เป็นการวางดอกไม้จันทร์โดยพระคุณเจ้าเป็นชุดแรก พวกเรา จะต่อจาก หลวงพ่อ อะไรสงวนศีลมีอะไรเพิ่มเติม นิมนต์นะครับหลวงพ่อนิมนต์เลยครับ จะมอบอะไรครับ ถ้าจะมอบมอบเลยตรงตรงหน้าประธานนะครับประธานยังไม่มันยังไม่กลับ เยี่ยมเจ้าภาพไปตรงโน้นนะครับ ถ่ายรูปหนัง ถ่ายไปถ่ายพุ่นหนาเมียพุ่น เพราะไม่งั้นแบบนี้จะมูกันก็ควรจะดี หลานไปเขานั่นนะจิตอาสาไปเขานั่นไปไม่ไรวะเนี่ย จิตอาสาก็เพื่อนของผู้ที่ เสีย ภรรยานั่นแหละครับจิตอาสาทีมงานชุดนี้ ขอกราบขอบพระคุณทาง ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับท่านอนุเคราะห์เราน้ำยี่สิบแผงนะท่านธิติกรนะท่านให้น้ำพวกเรามายี่สิบแผงนะ มาช่วยงาน เมื่อไหร่หลายคนนี่อะไร ไม่ยัง เมื่อที่ให้ยี่สิบเมื่อนาเขาหาสิบไปเลย น้ำกินมันดีกว่าเราก็เรียกน้ำกินน้ำไหนว่าไหนรวม ครับเรียนเชิญทุกท่านได้วางดอกไม้จันทร์เป็นการคารวะ สรีระร่างของคุณแม่ไพศรี เกิ้อทาน เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะทำการสลาย โอ้
ส่งให้น้ำเลยเด้อ
เขาเขาไม่ได้เขาไม่ได้รับหรอสอจอมีละคือกันยี่สิบแผงคือกันเอาที่เอาที่ก็มีละ โอ้ย ว่ามาบอกผมได้เลยพี่น้องมาบอกกันนี่แม่มีการสื่อสารกันเลยนะ ครับกราบขอบพระคุณญาติพี่น้องทุกทุกท่านด้วยความเคารพครับ ถ้าหากท่านไม่มีภารกิจเร่งด่วนเรียนเชิญที่บ้านเจ้าภาพรับประทานอาหารก่อนเดินทางกลับก็ยังพอได้ พี่น้องมาหลาย อันสองมันไหนลูกไปหาได้แล้วลูกแล้วไปขอบคุณครับขอบคุณค่ะเนี่ย นะครับไปขอบคุณครับขอบคุณค่าให้หน่อย สองฝั่งบันไดลงนะครับบันไดลง เจ้าภาพไปดูบันไดลงให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ หลายๆท่านที่มาแล้วถ้ามีเราถ้าเรา ขาดตกบกพร่องในการต้อนรับ ต้องกราบขออภัย ไว้ณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงยิ่ง นะครับ ขออภัยถ้าเรา การต้อนรับของเราไม่ทั่วถึง ไม่เป็นที่ประทับใจของท่าน ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ และยังใช้คำพูดเดิมคือกราบขอบพระคุณทุกทุกท่านด้วยความเคารพครับ ที่ท่านมาแสดงความ ครับ ท่านที่ ไม่มีภารกิจนะครับถ้าหากท่าน จะ เป็นผู้สูญเสีย ครอบครัว Ghea Than คุณพ่อประมวล Ghea Than มือนี้ นะครับขอบคุณหลายๆ ขอบคุณอย่างมากมาย ถ้ามีการต้อนรับแต่ละคืนนั้นไม่ สมบูรณ์ขาดตกบกพร่อง
ให้ดีมีสุขเด้อให้สีเด้อ
ต้องกราบขออภัยไว้ณโอกาสนี้
สาธุ
เราคิดว่าเราทำได้ดีที่สุดแล้วแต่ถ้าหากมันมีข้อบกพร่องต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ ประชุมเพิ่มแล้ว ไปให้กำลังใจกันอีกสักข้าว
เออ
นะครับ
มาไหม
ขอบคุณด้วยความเคารพที่ทุกทุกท่าน
อ่า ครับครับ เสียใจนำอ่าทีมบ่ได้มาเพิ่นฝากมา
ไม่มีสิ่งอื่นใด ทำได้ดีที่สุดแล้วบำเพ็ญกุศลในงานครั้งนี้ ตั้งอกตั้งใจทำได้ดีที่สุดแล้ว ขอให้
คือบ่ให้คือบ่ให้คนไทยมาปีน้ำกันเบิดทุกคน
บุญกุศลที่ทำทั้งหมดทั้งมวลเป็นพลวะปัจจัย
ถ่ายรูปให้แหน่สนะแม่ผู้ซอย
นำดวงวิญญาณของคุณแม่ไพศรี
ถ่ายรูป เดี๋ยวคนจะล้มทับโต๊ะ
เพิ่นอยากให้เลขขึ้น
พาไปขี้เมื่อเด้อ